คือแผ่นดินไทยพ่อกูอยู่ปู่กูตายที่ตรงนี้ยืนหยัดป้อง
โอ้โห คนเขมรออกมาร้องไห้คร่ำครวญพรรณนากันใหญ่เลยนะครับ หลังจากที่ได้ทราบข่าวว่าโรงพยาบาลหลายแห่งในประเทศไทย มีการประกาศไม่รับคนเขมรเข้ามารักษานะครับ เพราะในหลังจากนี้ไม่รู้เวลาป่วยแล้วจะไปรักษาที่ไหน อ้าว ก็รักษาที่อนามัยแถวๆบ้านฮุนเซนไง เห็นบอกว่ามีตั้งเยอะตั้งแยะไม่ใช่หรอ ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะ วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหัวหงอกคนนี้คนเดิมนะครับ เหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกๆคนได้ยินเสียงน้าแบบนี้อย่าลืมตามธรรมเนียมยกนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละหนึ่งทีโดยอัตโนมัติด้วยใครที่กดแล้วนะก็ต้องกราบงามๆขอบพระคุณมาก ส่วนสำหรับในคลิปนี้นะครับนะก็จะมาอัปเดตความคืบหน้า เกี่ยวกับการปะทะกันระหว่างประเทศไทยและก็ประเทศกัมพูชานะครับสถานการณ์ล่าสุดที่ตอนนี้ทำให้คนเขมรเขากำลังออกมาร้องไห้ร้องห่มก็คือมันมีการประกาศออกมาจากหลายๆโรงพยาบาลในประเทศไทยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยไม่พร้อมที่จะรับผู้ป่วยจากทางฝั่งกัมพูชาให้มารักษาตัวที่ประเทศไทยนะครับซึ่งเหตุผลก็คงไม่ต้องพูดอะไรมากมายนะครับเนื่องจากทางกัมพูเชียเนี่ยมีการโจมตีมาที่โรงพยาบาลไทยประมาณสักยี่สิบเอ็ดสถานที่นะครับทำให้หมอและพยาบาลรวมถึงคนป่วยเนี่ยเดือดร้อนกันเป็นอย่างมากต้องย้ายสถานที่ไปรักษากันที่อื่นทำให้แต่ละโรงพยาบาลเนี่ยก็มีการล่อนจดหมายด่วนออกมานะครับเพียงแต่ว่าเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานี้นะครับมันมีโรงพยาบาลบางโรงพยาบาลที่ตอนนี้ต้องประกาศออกมาแก้ไขข้อมูลนะครับว่ายินดีที่จะรักษาคนเขมรอยู่เหมือนเดิมแต่ว่ามีเงื่อนไขเพิ่มเติมที่ค่อนข้างจะละเอียดมากขึ้น ซึ่งณจุดจุดนี้ต้องบอกว่าที่บางโรงพยาบาลออกมาแก้ไขข้อมูลเนี่ย มีความเป็นไปได้ว่าโดนกดดันมาจากคนใหญ่คนโตของเราอีกทีนะครับเพราะในช่วงประมาณเที่ยงๆที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหนักการเมืองไทยนี่มีการออกมาร้องขอนะครับว่าอย่าให้โรงพยาบาลเนี่ยทำแบบนั้นเพราะเดี๋ยวมันจะผิดหลักมนุษยธรรมนะครับซึ่งถ้าใครอยากรู้ว่าเป็นนักการเมืองคนไหนที่ออกมาเรียกร้องเรื่องนี้นะครับก็หาข้อมูลกันใน Google เองกันละกันนะน้าไม่อยากพูดไปในช่องเดี๋ยวทัวร์จะลงช่องน้าซะเปล่าๆซึ่งโรงพยาบาลแรกที่มีการออกมาชี้แจงแก้ไขข้อมูลนะครับก็คือโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์มีการออกแถลงการห้าข้อ ที่เป็นเงื่อนไขใหม่นี้นะครับข้อหนึ่งก็คือโรงพยาบาลให้การดูแลผู้ป่วยกัมพูชาเป็นไปตามหลักมนุษยธรรมผู้ป่วยเดิมยังคงนอนรักษาตัวในโรงพยาบาลให้บริการได้ตามปกติเหมาะสมกับสถานที่เพื่อความปลอดภัย งดรับยาแทนเนื่องจากมีข้อจำกัดการส่งยาข้ามแดนทำให้มียาตกค้างจำนวนมาก ผู้ป่วยกัมพูชารายใหม่พร้อมให้บริการตามหลักมนุษยธรรมโดยเฉพาะกรณีฉุกเฉินข้อสองโรงพยาบาลคำนึงถึงความปลอดภัยของผู้ป่วยทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติญาติและบุคลากรของโรงพยาบาล สาม โรงพยาบาลคำนึงถึงความปลอดภัยของสถานที่และสถานบริเวณใกล้เคียงภายใต้สถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ชายแดน สี่ การให้บริการของโรงพยาบาลในสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ชายแดน ทำให้ต้องปรับการให้บริการที่ไม่เร่งด่วนบางประการเช่นการเลื่อนการผ่าตัดกรณีที่ไม่ฉุกเฉินงดบริการคลินิกพิเศษเฉพาะทางนอกเวลาราชการ ซึ่งเป็นการบริหารทรัพยากรภายในเพื่อปรับภารกิจและรูปแบบการให้บริการ และข้อห้าการปฏิบัติงานของผู้ช่วยสื่อสารภาษากัมพูชาหรือว่าล่าม งดปฏิบัติงานชั่วคราวเนื่องจากผู้ป่วยกัมพูชามีจำนวนน้อยมาก ทั้งนี้เพื่อความปลอดภัย ทางโรงพยาบาลสรรพสิทธิ์ประสงค์ก็ออกมาแถลงการเอาไว้ประมาณนี้นะครับ สรุปง่ายๆก็คือยังคงยินดีที่จะรับคนเขมรเนี่ยเข้ามารักษาอยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่ขอให้เป็นเคสที่เร่งด่วนเท่านั้น ก็คือประมาณว่าใกล้จะตายนั่นแหละ ถ้ายังไม่ใกล้ตายก็ยังไม่ต้องมานะครับ ซึ่งเบื้องต้นก็มีแค่โรงพยาบาลนี้โรงพยาบาลเดียวเท่านั้นที่ออกมาแก้ไขข้อมูลนะครับ เพียงแต่อีกหลายๆโรงพยาบาลเนี่ยก็ยังคงยืนยันที่จะไม่รักษาคนกัมพูชาเหมือนเดิมนะครับ แน่นอนหลังจากที่ทางสื่อไทยมีการรายงานข่าวนี้นะครับ สื่อเขมรเขาก็เอาข่าวนี้เนี่ยข้ามไปรายงานต่อ และหลังจากที่คนเขมรเขาได้ทราบเรื่องนี้นะครับ โอ้โหออกมาดิ้นกันพล่าน แสดงความไม่พออกไม่พอใจกันแทบจะทั้งประเทศเลยนะครับว่านี่แหละพวกเขาดูถูกเราอีกแล้ว พวกเขารู้ว่าเราชาวกัมพูชาเนี่ยไม่มีโรงพยาบาลดีๆ เหมือนกับที่บ้านเขา พวกเขาก็พยายามที่จะกดดัน ทุกๆวิถีทางไม่ว่าจะเป็นทางการทหารหรือว่าทางโรงพยาบาล เพื่อที่จะทำให้ชาวกัมพูชาเนี่ยล้มตายกันให้ได้มากที่สุด แล้วพวกเขาก็จะเข้ามายึดพื้นที่ของเรา หรือบางคนก็บอกนะครับว่าไม่อยากจะเชื่อว่าประเทศไทยจะกล้า เพราะแต่ละปีเนี่ยมีคนเขมรเข้าไปใช้บริการที่โรงพยาบาลไทยเยอะแยะเต็มไปหมด ทำให้พวกเขานั้นได้รายได้มหาศาลหลักเป็นหมื่นล้าน ถึงได้มีเงินเอาไปซื้อ เอฟ สิบหก ขับไล่พวกเรา เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ไม่น่าจะเป็นความจริง อาจจะเป็นข่าวปลอมอีกหนึ่งข่าวที่ปล่อยออกมาจากประเทศไทย หรือก็มีคนเขมรบางคนได้มีการเขียนบทวิเคราะห์เอาไว้นะครับว่าการทำแบบนี้เนี่ยมันคือการละเมิดสิทธิมนุษยธรรมขั้นต้น ไม่มีประเทศไหนหรอกนะที่จะออกมาปฏิเสธผู้ป่วยแบบนี้ แบบนี้เราต้องบอกให้ชาวต่างชาติเนี่ยแบนสินค้าของพวกเขาโดยเฉพาะอเมริกา ที่ตอนนี้กำลังหนุนเราอย่างเต็มที่ เราจะต้องบอกให้อเมริกาเนี่ยออกคำสั่งด่วน ให้โรงพยาบาลทุกๆโรงพยาบาลในประเทศไทยยังคงรับชาวกัมพูชาเข้าไปรักษาที่ประเทศไทยเหมือนเดิม ก็มีการออกมาถกเถียงกันยกใหญ่เลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาฟังคอมเมนต์เต็มๆของคนเขมรกันหน่อยดีกว่าว่าหลังจากที่พวกเขาได้ทราบว่าทางประเทศไทยเราเนี่ยไม่พร้อมที่จะรับคนเขมรเข้ามารักษาที่ไทยนะครับ พวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์แรกครับบอกว่าเราต้องปรับปรุงคุณภาพการดูแลสุขภาพของเราภายในประเทศ ให้อยู่ในระดับที่น่าพอใจ จะได้ไม่ต้องนำเงินไหลออกไปที่บ้านเขา คอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่าประเทศไทยไม่ต้องแถลงการออกมาหรอกว่าไม่รับคนเขมร คนเขมรก็ไม่อยากที่จะไปที่ไทยเหมือนกัน เพราะไม่รู้ว่าถ้าไปรักษาตอนนี้จะโดนฉีดยาอะไรกลับมาบ้างหรือเปล่า คอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่าเราไม่จำเป็นจะต้องกังวลอะไร เชื่อมั่นว่าเดี๋ยวผู้นำฮุนเซนและฮุนมาเน็ตจะมีการสร้างโรงพยาบาลเอาไว้ดูแลรักษาคนเขมรทั้งประเทศ ฉันเชื่อมั่นแบบนั้น คอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่าดีเลยขอให้คนไทยเนี่ยทำแบบนั้นให้ได้ เพราะปีนึงเนี่ยคนเขมรเอาเงินไปรักษาที่ประเทศไทยเป็นหมื่นหมื่นล้าน ถ้าไม่มีเงินก้อนนี้พวกเขาคงจะไม่มีเงินไปซื้อ เอฟ สิบหก คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านี่คือการเหยียดเชื้อชาติที่รับไม่ได้ พวกเขากำลังแสดงท่าแท้ของพวกเขาให้ทั่วทั้งโลกได้เห็น คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าฉันรู้สึกตกใจมากที่ทราบข่าวนี้ ไม่คิดว่าประเทศไทยจะทำแบบนั้น คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าแม้แต่โรงพยาบาลก็ยังเลือกปฏิบัติกับเขมรเรา พวกเขาดูถูกเราทุกคนเห็นไหม ถ้าเห็นก็อย่าลืมเลิกอุดหนุนสินค้าของพวกเสียมกันได้แล้ว คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าชนชาติที่ดูถูกเชื้อชาติถือว่าเป็นชนชาติที่ไม่ควรไปคบค้าสมาคมด้วย ถ้าพวกคุณไม่ต้องการที่จะช่วยเหลือเรา เราก็ไม่ต้องการที่จะไปอุดหนุนพวกคุณเช่นเดียวกัน คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าสร้างโรงพยาบาลใหม่ในประเทศของเรา เงินจะได้ไม่ไหลออกนอกประเทศ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าควรจะประกาศห้ามคนไทยเข้ามาทำกิจการในประเทศไทยได้อีกต่อไป ทั้งนักท่องเที่ยวและนักธุรกิจ คอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่าถ้าเป็นเรื่องจริงก็ถือว่าเป็นเรื่องดีเพราะจะเปิดโอกาสให้กับสถานพยาบาลของกัมพูชานั้นได้รับเงินสนับสนุนจากทางภาครัฐ เพื่อที่จะเอาไว้รองรับกับความต้องการของคนกัมพูชาภายในประเทศ และถ้าคนกัมพูชารักษาเองได้ภายในประเทศเงินก็จะไม่สูญเสียไปไหน คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเมื่อไหร่พวกเขาจะหยุดดูถูกเราสักทีเป็นเพราะเราพึ่งพาพวกเขามาอย่างหนักและอย่างยาวนานทำให้คุณภาพโรงพยาบาลของพวกเขานั้นเจริญก้าวหน้าส่วนโรงพยาบาลของเรานั้นไม่ได้รับความนิยมจึงค่อยๆถอยหลังลงไป คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเห็นได้ชัดเลยว่าถึงแม้เราจะมีเงินไปรักษาที่ประเทศไทยแต่พวกเขาก็ยังดูถูกเราอยู่ดี คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเราให้เงินเขาแท้ๆเขายังเนรคุณเขาคงคิดว่าเขาเนี่ยสำคัญมากๆจนเราจะต้องขอร้องอ้อนวอนพวกเขาใช่ไหมผิดเลยเขมรเราแข็งแกร่งและเราจะอยู่ได้ด้วยลำแข้งของเรา คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าถ้าเป็นแบบนั้นจริงแสดงว่าหมอที่ประเทศไทยนั้นไม่มีความเป็นมืออาชีพไม่มีจิตสำนึกในการเป็นหมอไม่มีมนุษยธรรม คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าหมอไทยรวมถึงโรงพยาบาลไทยที่เจริญมาได้จนถึงปัจจุบันนี้ก็เพราะรับเงินจากเขมรเรานี่แหละอยากรู้เหมือนกันว่าถ้าไม่รับเขมรไปรักษาที่ประเทศไทยจะเจริญก้าวหน้าได้อย่างไร อ่ะก็คอมเมนต์ของคนคอมเมนต์ไปฟังกันประมาณนี้กันแล้วกันนะครับก็นานาจิตตังนะคอมเมนต์ของคนเขมรเขาแต่ถ้าถามว่าน้าหงอกรู้สึกยังไงนะครับนะก็ค่อนข้างที่จะ ปวดหัวนะครับทหารเขมรยิงโรงพยาบาลไทยตั้ง ยี่สิบเอ็ด ที่นะครับอยู่ดีๆจะมาขอรักษาตัวที่ประเทศไทยซะอย่างนั้นนะครับ แล้วมีมาไม่พอใจด้วยนะครับเรียกร้องหลักสิทธิมนุษยธรรมว่าหมอไทยโรงพยาบาลไทยเนี่ยไม่คิดถึงหลักสิทธิมนุษยธรรมเลยแล้วเวลาที่พวกมึงยิงโรงพยาบาลพวกกูเนี่ยได้คิดถึงเรื่องพวกนี้กันบ้างหรือเปล่าครับเนี่ยนี่ล่าสุดนะก็แว่วๆมาว่าที่ภูมะเขือเนี่ยได้มีเสียงปืนเกิดขึ้นอีกแล้วนะครับแต่ว่าทุกคนก็ไม่ต้องตกอกตกใจไปนะครับมันอาจจะเป็นข่าวปลอมก็เป็นได้นะเพราะช่วงนี้เนี่ยน้าก็เริ่มสับสนแล้วอันไหนข่าวปลอมอันไหนข่าวจริงวะแต่มันจะมีเรื่องจริงอยู่สองเรื่องนะครับเรื่องแรกก็คือน้าเนี่ยขอบคุณนายทหารของคนไทยมากๆนะครับที่ชื่อว่าพลตำรวจโทสุดนะครับที่เข้าไปแทรกซึมทำตัวเป็นพระนะครับแล้วก็เข้าไปบอกพิกัดให้ เอฟ สิบหก ของเราเนี่ยลงไปทิ้งไข่ได้แม่นอย่างกระจับวางต้องขอบคุณไว้ณจุดจุดนี้ด้วยแล้วก็มีพลตำรวจโทบอยนะครับ ที่ชอบไลฟ์สดสดคนไทยโน่นนี่นั่นนะครับภายนอกเนี่ยแซงทำเป็นคนกัมพูชาแบบเต็มที่แต่ภายหลังเนี่ยก็แอบรายงานความเคลื่อนไหวของทหารกัมพูชาให้ประเทศไทยเราเนี่ยได้ทราบอยู่เป็นประจำนะครับสองทหารท่านนี้นะก็ต้องกลับงามๆขอบพระคุณมากด้วยกันละกันนะจ๊ะ แล้วทุกคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างยังไงก็อย่าลืมรบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้นาทราบในช่องคอมเมนต์กันคนละ หนึ่งถึงสอง คอมเมนต์ด้วยส่วนสำหรับในคลิปนี้มันก็หมดเวลาของนาแล้วขออนุญาตลากันเลยสวัสดีและ สวัสดีครับ